ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะครับในรายวิชาฟิสิกส์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการบรรยายนะฮะในส่วนของบทนำนะครับในวิชาฟิสิกส์ชั้นม สี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็บรรยายกันไปเรื่อยจนกระทั่งครบหัวข้อของบทนำนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้พวกเราคงพร้อมที่จะรับฟังการบรรยายแล้วนะครับ แต่วันนี้เราก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม ครับ วันนี้นะฮะเราจะมาต่อกันนะลูกในส่วนของบทนำนะฮะหน้า ยี่สิบหก ลูกนะอีกเลยนิดเดียวนะฮะหมดแล้วนะฮะนี่คือแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วนะครับที่ครูอ้อมได้นำเสนอเราไปในส่วนของบทนำนะครับนะเอ่อคราวนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดในเรื่องของอะไรวันนี้ก็คือนะครับเรื่องของการแตกแรงหรือแตกเวกเตอร์นี่แหละครับนะครั้งก่อนนั้นนะฮะครูอ้อมก็ได้อธิบายไปแล้วบางส่วนนะครับนะบางส่วนเป็นแบบง่ายๆนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ การแตกเวกเตอร์นั้นนะครับย้ำอีกทีนะลูกเราจะแตกเวกเตอร์เมื่อไหร่แตกเมื่อนะครับปริมาณเวกเตอร์ตัวนั้นไม่ได้อยู่ในแนวแกน x หรือแกน y นะครับเพราะถ้าไม่แตกเราไม่สามารถนำขนาดของมันนั้นไปแทนค่าลงในสูตรได้นะครับนะเพราะว่าต้องอยู่ในแนว x แนว y ก่อนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะครับแล้วถึงจะนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องแตกเวกเตอร์นะครับนะแล้วก็เวลาแห่งการแตกเราก็รู้อยู่แล้วนะครับครูอ้อมบอกไปแล้วนะลูกแตกเมื่อนะครับเราต้องการแตกเมื่อไหร่นะฮะย้ำอีกทีแตกเมื่อนะครับมันไม่ได้อยู่ในแนวแกน x หรือแกน y นะครับแล้วเราต้องนำไปใช้ในการแทนค่าในสูตรลูกโอเคนะครับ คราวนี้แบบฝึกหัดข้อแรกลูกวันนี้ง่ายมากนะครับก็บอกว่าจงหาเวกเตอร์ย่อย A และ B นะฮะง่ายมากเลยลูกตรงนี้นะฮะ คราวนี้เนี่ยวันนี้หลักๆนะครับ A กับ B นะครับเป็นใครก็เป็น R นี่แหละครับทำไมถึงเป็น R เพราะว่า R เองเนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวแกน x หรือแกน y เพราะฉะนั้นเราก็แตกมันลงมาก็คือดันมันลงมาให้ทับแกน x ก่อนแล้วกันแล้วหนูจะได้เวกเตอร์ A นะครับนะหรือ R เป็นเวกเตอร์รับแนวแกน x นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเรามาดูกันสิลูกว่าวันนี้ขนาดของมันจะเป็นเช่นใดนะฮะเราก็แตกลงมานะครับคราวนี้การแตกมันลงมานะครับสมมติว่าเราแตกเรียบร้อยแล้วนะลูกมาอยู่ตรงนี้ปั๊บนะครับเพราะฉะนั้น A เราก็สามารถหาได้โดยใช้ R ลูก R cos ทำไมถึงเป็น cos เพราะว่าแตกลงมาแล้วมาติดมุมสามสิบถ้าติดมุมคือคูณ cos ลูกนะครับ cos ของมุมสามสิบครับอ่าแบบนี้นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออะไร ก็คือ B ครับอ่า B เนี่ยเราสามารถหาขนาดมันได้นะลูกก็คือแตกเวกเตอร์ R ขึ้นไปทับนั่นเองนะฮะก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ B ฮะ ใช้อะไรเหมือนกันก็คือใช้ R เหมือนกันลูกแล้วก็คูณด้วยอะไร เวกเตอร์ R แตกลงไปทับแกน y มันห่างจากมุมสามสิบใช้ไซน์ลูกนะฮะอ้าวไซน์มุมอะไรมุมเดิมมาแล้วครับสามสิบนั่นเองลูกอ่านี่คือวิธีการหา A และ B นะครับคราวนี้ขั้นต่อไปทำอะไรแทนค่าลูก step แรกก็เขียนสูตรหาขนาดก่อนนะฮะนี่คือสูตรมันนะฮะต่อไปก็ R ก่อนลูก R เท่าไหร่ลูกวันนี้สิบใส่ลงไปนะฮะอ่าใส่ตรงนี้นะครับต่อไปคูณค่า cos สามสิบ cos สามสิบ อันนี้ใช้ความรู้ตรีโกณมิตินะลูก cos สามสิบ มีค่าเป็น square root สามส่วนสองนะฮะโอเคนะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วลูกตัดเลขนะครับสองกับสิบตัดเลยเอาแม่สองครับสอง หนึ่ง สองอันนี้ได้ห้าครับ ห้าไปคูณ root สามจะได้อยู่ที่ห้า root สามหน่วยนั่นเองนะฮะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือขนาดของ A ครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเราจะไปทำการหาขนาดของ B นะฮะเราก็ใช้ R เหมือนกันแทนค่า R ลงไปลูก R คือสิบครับ คูณกับอะไรฮะ sin สามสิบลูก sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสองฮะแทนลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ต่อไปคำนวณลูกเอาแม่สองมาหารสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบลูกห้าคูณหนึ่งได้อยู่ที่ห้านั่นเองเพราะฉะนั้นตอบทันทีห้าหน่วยครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่คือคำตอบในข้อแรกลูกลอกลงไปนะครับ โอเคลูกเสร็จเรียบร้อยนะฮะส่วนข้อสองนะฮะอันนี้ครูอ้อมก็จะให้เป็นแบบฝึกหัดพวกเรานะครับทำในการซักซ้อมนะครับความสามารถเพราะว่ามันเป็นแบบเดียวข้อหนึ่งครูอ้อมก็จะผ่านไปนะลูกต่อไปนะฮะลูกไปดูในหน้ายี่สิบเจ็ดนะฮะ อ่าเราไปดูกันที่หน้ายี่สิบเจ็ดหน้ายี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความยากขึ้นมาคืออีลุงตุงนังเลยนะฮะ เห็นไหมหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นข้อสามครับแบบฝึกหัดข้อสาม อ่ะคราวนี้ถัดมานะลูกเอ่อในข้อสามนะครับตัวไหนที่ไม่ชัดนะลูกก็เขียนให้มันชัดนะลูกตัวนี้ย้ำกันนิดนึงสิบหน่วยนะลูกมุมสามสิบเจ็ดตรงนี้สิบรูทสองหน่วยนะฮะตรงนี้มุมสี่สิบห้าส่วนตรงนี้นะลูกเป็นมุมหกสิบนะฮะอ่าเขียนทับเข้าไปอีกทีหนึ่งหกสิบองศาลูกส่วนตรงนี้เป็นยี่สิบหน่วยนะครับอ่ามันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นสิบห้าหน่วยลูกอ่าโอเคเรียบร้อย อ่าคราวนี้ถัดมานะครับโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าจงหาเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ย่อย มันหมายความว่าอะไรสำหรับโจทย์ข้อนี้นะฮะเออมันจะไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะครับมันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ เออสำหรับข้อนี้นะลูกเราเราสังเกตนะครับว่ามันจะให้เวกเตอร์มาหลายตัวคือตัวสิบหน่วยสิบ root สองหน่วยแล้วก็ยี่สิบหน่วยใช่ไหมเออมันให้มาหลายอันเลยนะครับแล้วโจทย์ก็ถามว่า เวกเตอร์ลัพธ์ ของเวกเตอร์ย่อย อ่าคำว่าเวกเตอร์ย่อยมันหมายความว่าอะไรมันหมายถึง เวกเตอร์ในแนวแกน x ลูก กับเวกเตอร์ในแนวแกน y อ่านะฮะนี่คือความหมายนะลูกว่าทำความเข้าใจความหมายกันก่อนนะฮะ เวกเตอร์ลัพธ์คืออะไรเป็นเวกเตอร์ที่หนูยังไม่เห็นตอนนี้ครับคือยังไม่เห็นทีก็เรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ เห็นตอนไหนเห็นหลังจากที่หนูคำนวณนะลูกก็คือ rx กับ ry ได้แล้วนะครับ อ่านะฮะถ้าวาดภาพเป็นยังไงมันเป็นแบบนี้ลูกมาวิเคราะห์คำถามก่อนนะเดี๋ยวจำไม่เป็น เอ่อสำหรับข้อนี้นะลูกการหาเวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้นะลูกครูอ้อมให้ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว r เฉยๆนะลูก r r เฉยๆแล้วกันอ่าเวกเตอร์ r การหา r ตัวนี้หนูต้องรู้ค่า rx แล้วก็ ry นะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะถ้าไม่รู้สองตัวนี้หา r จริงๆไม่ได้นะครับคราวนี้ r อย่างไร x กับ y ก็คือเวกเตอร์ในแนว x แนว y ซึ่งอีสองตัวนี้มันตั้งฉากกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครูอ้อมวาดภาพไปดูลูกสมมติเป็นแบบนี้ นี่ อ่ะนี่คือ rx ลูก อ่ะต่อไปนะลูกสมมติเอ่อ ry นะฮะ ry เนี่ยมันจะอยู่ทางนี้นะฮะแนว y นะนี่คือแนวของ ry ใช้เส้นปัก ต่อไปเสร็จแล้วนะลูก ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้อยู่ในรูปแบบหางต่อหัวนะฮะตามที่เราเคยเรียนในเรื่องการวาดรูปเวกเตอร์ถูกไหมต่อไปนะลูกเราอยากให้มันอยู่ในอยู่ในรูปของหางต่อหัวนะลูกหนูก็ย้าย ry มาตรงนี้เสีย ย้ายมาเลยขนาดเท่าเดิมทิศเหมือนเดิมลูกนี่คือ ry ตรงนี้ตั้งฉากกันปั๊บต่อไปเสร็จแล้วนะฮะ r ตัวนี้ลูกมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ตรงนี้ลูกจุดเริ่มต้นของ rx และจุดสุดท้ายของ ry หนูก็ลากลูกอ่านี่คือ r ครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้ นะครับ step แรกหนูต้องไปหา rx กับ ry ก่อน step สองนะครับหนูหาขนาด r โดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองนะครับโอเคนะลูกวันมีสองขั้นตอนขั้นตอนแรกหา rx และ ry สอง ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสลูกแล้วหนูจะได้ r เวกเตอร์ลัพธ์ตามที่โจทย์ต้องการโอเคนะครับ อ่ะเริ่มต้นหาอะไรกันก่อนเราจะหา rx ก่อนนะฮะเรามาดูสิครับว่า rx นี่นะฮะหาอย่างไรนะฮะ rx นะฮะอันแรกที่เรารู้นะลูกตรงนี้สิบห้าหน่วยและมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ลูกสิบรูทสองหน่วยตัวนี้ครับ มันยังไม่ได้อยู่ในแนวแกน x หรือทับแกน x หนูต้องแตกให้ทับแกน x อ่ะครูอ้อมแตกให้แล้วนะลูกใส่ลูกศรนะฮะสิบรูทสองนะลูกตัวนี้ที่ทำลูกศรชี้ไปมันคือสิบรูทสอง คูณ แตกมาแล้วทับแกน x ติดมุมสี่สิบห้าคูณคอสลูกคอสมุมอะไรสี่สิบห้านั่นเองอ่ะโอเคนะลูกใส่ไว้แค่นี้ก่อนยังไม่ต้องแทนค่าอะไรนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วตัวนี้ลูกสิบรูทสองเมื่อแตกมาในแนวแกน x แล้วจะต้องแตกไปแนวแกน y ด้วยอ่ะครูอ้อมใส่ตรงนี้เลยแล้วกันตัวนี้ครับหัวสีแดงนะลูก เอ่อโยนลูกสองไปมันคือสิบรูทสองนะฮะแล้วก็ไซน์ลูกสี่สิบห้าเพราะว่าไม่ติดมุมสี่สิบห้าก็คูณไซน์ลูกแค่นั้นเองอ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราแตกเวกเตอร์สิบรูทสองเสร็จแล้วนะครับแตกทุกครั้งนะลูกเวลาแตกจะต้องแตกสองครั้งคือทับ x แล้วก็ทับ y นะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วครับอันไหนอีกลูกนี่สิบหน่วยลูกสิบหน่วยแตกด้วยแตกแกน x ก่อนละกัน เออเราแตกสิบหน่วยมาแกน x ตรงนี้นะลูกอ่านะครับได้อะไรสีเขียวนะครับมันคือสิบครับ คูณ แตกแล้วมันห่างจากมุมสามสิบเจ็ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคูณด้วยไซน์ สามสิบเจ็ด ลูกอ่าเรียบร้อยนะฮะคูณไซน์สามสิบเจ็ดครับ ต่อไปนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แตกไปบนแกน x ด้วยนะฮะอ่ะครูอ้อมใช้หัวลูกศรอันนี้นะลูกมาทับตัวทีทับแกน y ครับ ตรงนี้นะฮะอ่าต่อไปได้อะไรมันคือสิบนะครับ คูณกับอะไรฮะ cos ครับ cos มุมอะไรลูกสามสิบเจ็ดองศานั่นเองโอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวสีน้ำเงินตรงนี้สิบหน่วยแตกเสร็จแล้วครับ ขั้นต่อไปนะฮะทำอะไรต่ออีกนะฮะยี่สิบหน่วยลูกมาแตกแรงยี่สิบหน่วยครับอ่ะแตกแกน y ก่อนแล้วกันตรงนี้อ่า ได้อะไรนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบลูกแตกทับแกน y ก่อนยี่สิบคูณกับไซน์ มุมอะไรลูกหกสิบครับอ่าโอเคต่อไปแตกยี่สิบไปทับแกน x ทางซ้ายนะฮะตรงนี้ครูอ้อมก็จะลากมาเพิ่มลูกสีดำนี่ตรงนี้นะฮะเป็นอะไรลูกยี่สิบเอ่อ cos หกสิบนะฮะอ่าโอเคตอนนี้เราแตกแรงครบหมดทุกตัวแล้วนะครับสำหรับเวกเตอร์ที่ไม่ได้อยู่ในแนว x หรือแนว y เสร็จครับ step แรกคือตรงนี้ฮะ ต่อไปนะฮะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองคืออะไรนะฮะ step ที่สองคือเราจะต้องไปหาสิ่งนี้ครับ อาร์ เอ็กซ์ ทั้งหมดทั้งมวลครับว่า อาร์ เอ็กซ์ มันคืออะไรเพื่อนำไปสู่การตอบคำถามหาค่า R ตัวนี้นะครับคราวนี้ถัดมาฮะ อาร์ เอ็กซ์ หนูก็ดูบนแกน x รู้ว่าใครอยู่บ้างโอเคเลยสิบห้าหน่วยลูกตัวที่พุ่งมาทางขวานะลูกนะมันจะมีค่าเป็นบวกนะครับส่วนพุ่งไปซ้ายก็จะมีค่าเป็นลบลูกจำไม่ง่ายนะครับอ่ะตัวแรกเลยสิบห้าหน่วยพุ่งทางขวามีค่าบวกครับใส่บวกสิบห้าครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นบวกสิบห้าลูกตัว t ที่มีค่าเป็นบวกนะฮะก็คือบวกกับสิบรูทสองนะฮะ cos สี่สิบห้า โอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่ะครูขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะลูกเดี๋ยวเผื่อเราไม่เห็นนะครับอ่ะเลื่อนขึ้นไปข้างบนโอเค อ่ะต่อไปนะลูกอีกตัวหนึ่งครับ นะเวกเตอร์ที่ทับแกน x แล้วอยู่ทางซ้ายลูกอีกตัวหนึ่งนะฮะใครเอ่ยนะฮะตัวแรกนะครับก็คือตัวสีเขียวนะครับก็คือสิบไซน์สามสิบเจ็ดถูกไหมฮะตัวนี้มันมีทิศพุ่งไปทางซ้ายมันจะเป็นลบนะลูกครูอ้อมใส่ข้างล่างนะลบสิบนะฮะไซน์สามสิบเจ็ดลูกแบบนี้ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่พุ่งไปทางซ้ายนะลูกก็เป็นลบเหมือนกันก็คือตัวสีดำนะฮะยี่สิบนะฮะ cos หกสิบครับโอเคเรียบร้อยนะฮะอ่าเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเมื่อแทนค่าทุกตัวเสร็จหมดนะครับเราก็ทำการบวกลบกันหรือคำนวณนั่นเองนะฮะอ่าคราวนี้เริ่มต้นถัดมาเลยลูกสิบห้ายกมาเลย บวก สิบรูทสองยกมา คูณกับอะไร cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้ารูทสองส่วนสองครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะครับลบกับใครอ่าลบกับพวกสีดำลูกตัวแรกสิบไซน์สามสิบเจ็ด ไซน์สามสิบเจ็ดเท่าไหร่พูด ไซน์สามสิบเจ็ดบางคนครูอ้อมขานึกไม่ออกค่ะโอเควาดรูปให้ดูลูกวาดรูปให้ดู อ่านี่รูปครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะต่อไปครูอ้อมใส่มุมลูกตรงนี้มุมสามสิบเจ็ดนะฮะตรงนี้มุมห้าสิบสามลูก อ่ะทวนกันนิดนึงบางคนลืมแล้วนะครับมุมน้อยค่ามากนะครับก็คือสี่มุมมากค่าน้อยคือสามตรงนี้เป็นห้าลูกอ่าเรียบร้อยนะฮะเสร็จไป อ่ะคราวนี้ต่อไปแทนค่าที่ลูกคอส สามเอ้ยโทษทีไซน์สามสิบเจ็ดตัวนี้ลูกมีค่าเท่าไหร่ฮะไซน์สามสิบเจ็ดตัวนี้ครับ ไซน์สามสิบเจ็ดยืนที่มุมสามสิบเจ็ดไซน์คือข้ามฉากสามส่วนห้าลูกใส่ไปสามส่วนห้าต่อไปลบกับใครอีกอ่าลบกับยี่สิบครับ คอสหกสิบคือหนึ่งส่วนสองลูกสบายมากปั๊บเสร็จเรียบร้อยฮะแทนค่าต่อไปก็ยกมาคำนวณแหละครับสิบห้าลูกอ่า สิบห้านะ ต่อไปนะฮะ บวกกับสิบรูทสองคูณสองลูกตรงนี้ตัดเลขก่อนนะครับ เอาแม่สองหารสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบลูกต่อไปนำรูทสองคูณรูทสองรูทสองคูณรูทสองนี้ได้สองคูณห้าก็ได้สิบครับ อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่าคราวนี้ต่อไปนะฮะเราไปกันต่ออีกนิดนึงนะฮะ ตัวต่อไปตัวที่สามก็คือตัวนี้ลูกตัดเลขห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ สองคูณสามลบหกเรียบร้อย โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะเอ่อ เสร็จปั๊บตัวอีกตัวหนึ่งลบลบอะไรเอ่ยตัวนี้ลูกสอง หนึ่ง สองตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยสิบนะฮะอ่าลบสิบคูณหนึ่งได้ลบสิบโอเคเสร็จเรียบร้อยลูกต่อไปคำนวณต่อซิตอบอะไรตอบครูอ้อมมาเสียงดังฟังชัดนะฮะ อ่ะ คิดง่ายๆลูกหนูอย่าไปเที่ยวบวกเรียงอีกเวลาคิดเลขดูแวดล้อมลูกว่าควรจะคิดอย่างไรไม่ใช่คิดแบบทื่อๆไล่ไปทีละตัวไม่เอาบวกสิบลบสิบเป็นศูนย์ลูกสิบห้าลบหกเหลือเท่าไหร่พูดสิบห้าลบหกคือเก้านั่นเองนี่คือขนาดของ อาร์ เอ็กซ์ ลูกได้แล้วนะฮะครูอ้อมใส่ไว้ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เป็นเก้าอ่าโอเคนะครับอ่ะให้ลอกท่อนแรกลงไปก่อนลูก โอเคนะครับลอกเสร็จเรียบร้อยนะลูกอ่ะคราวนี้ต่อไปนะลูกเราจะไปดำเนินการหาตัวต่อไปครูอ้อมขอแบ่งพื้นที่นิดนึงนะลูกจริงๆในหน้ายี่สิบแปดมันมีพื้นที่อยู่นะแต่ครูอ้อมไม่อยากกลับไปหน้าโน้นละครูอ้อมอยากใช้หน้านี้ไม่ว่ากันนะ เอออ่ะแบ่งพื้นที่ตรงนี้นะลูกหนูจะได้มองง่ายๆนะครับโอเคครับอ่ะคราวนี้ต่อไปลูกหา อาร์ วาย ลูก ฮาวายไม่เหมือนเกาะฮาวายเป็นรัฐหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเห็นไหมฮาวายจริงปะหลายคนคงเคยได้ยินนะครับอ่าใครอยากไปเที่ยวก็นั่งเครื่องบินไปเอานะครับนะอ่ะต่อไปนะลูกเราจะดำเนินการหา r ห้อย y ลูกนะครับว่า r ห้อย y นี่มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวก็ดูแกน y ลูกแนวนี้ว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นไปข้างบนมีค่าเป็นบวกนะลูกลงล่างเป็นลบนะครับโอเคง่ายๆจำไม่ง่ายนะครับอ่ะเอาข้างบนก่อนนะลูกเพราะเป็นบวกมีสองอันลูกหัวสีแดงหัวสีแดงมีค่าสิบนะฮะรูทสองนะฮะไซน์สี่สิบห้า โอเคครับ ต่อไปนะลูกบวกกับอีกอันหนึ่งคือสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะก็คือสิบ cos สามสิบเจ็ดนะฮะเห็นนะครับสิบ cos สามสิบเจ็ดบางคนบอกไม่เห็นค่ะครูอ้อมขออนุญาตเลื่อนลูกอ่า ขออภัยนะฮะเมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะเอาสีแดงใหม่นะลูกสีแดงคือสิบรูทสองไซน์สี่สิบห้าครูอ้อมเขียนมาแล้วนะครับสีน้ำเงินลูกอีกอันหนึ่งสิบ cos สามสิบเจ็ดอ่ะหนูก็เอามาเขียนลูกสิบ cos สามสิบเจ็ด อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปลูกมาดูพวกข้างล่างนะครับซึ่งติดลบครับมีอยู่กี่ตัวลูกอันนี้มีตัวเดียวนะครับคือตัวสีแดงตัวนี้นะฮะก็คือยี่สิบไซน์หกสิบลูกอันนี้น้อยอ่าแกน x นี่มโหฬารเลยเยอะมาก โอเคเสร็จครับต่อไปครับแทนค่าลงไปลูกคราวนี้ว่าแต่ละตัวนั้นนะฮะมีค่าอย่างไรนะฮะสิบรูทสองลูกไซน์สี่สิบห้าเท่าเดิมนะลูกคูณด้วยรูทสองส่วนสองครับ อ่านะฮะต่อไปบวกกับสิบ cos สามสิบเจ็ดอ่า cos สามสิบเจ็ดเท่าไหร่ดูในภาพนี้ลูก cos สามสิบเจ็ดยืนที่มุมสามสิบเจ็ด cos มีสูตรคำนวณคือ ชิดฉากชิดฉากสี่ส่วนห้านะครับ ต่อไปนะฮะลบ กับยี่สิบไซน์หกสิบนะฮะยี่สิบคูณไซน์หกสิบไซน์หกสิบมีค่าเท่าไหร่พูดไซน์หกสิบคือ โอเครูทสามส่วนสองจำให้แม่นแม่นแม่น โอเคเรียบร้อยลูกคราวนี้ต่อไปคำนวณต่อนะฮะอ่ะคราวนี้เสร็จปั๊บผมขออนุญาตเลื่อนกระดาษนะลูกกว่ากลัวพวกเราไม่เห็นนะครับอ่ะมาตรงนี้นะ เอ่อเสร็จปั๊บนะลูกคิดไปทีละตัวเริ่มต้นตัวแรกตัวนี้ก่อน ตัดเลขสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบลูกแบบนี้ต่อไปเอารูทสองคูณรูทสองก่อนนะครับซึ่งจะได้ออกมารูทสี่ถอดรูทได้สองนำสองไปคูณห้าจะได้สิบครับเขียนตัวไปเริ่มเลยสิบต่อไปบวกตัวสีดำที่สองตรงนี้ฮะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบลูกสี่ สอง แปดครับ ลบกับตัวนี้ฮะสอง หนึ่ง สองตรงนี้ตัดได้สิบเบ็ดเสร็จลบสิบลบสิบคูณรูทสามนะฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นได้อยู่ที่ลบสิบรูทสามโอเคเรียบร้อยฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยเราเขียนกันต่อลูกมาต่อตรงนี้นิดหนึ่งนะพื้นที่ครูอ้อมมันไม่พออ่ะครูอ้อมแบ่งอีกอ่านะฮะเห็นนะครับตรงนี้นะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วลูกสิบบวกแปดนี่ได้สิบแปดหนูก็รวมกันก่อนได้สิบแปด อ่ะนะฮะอันนี้ต่อตรงนี้นะลูกลูกศรจะได้เห็นต่อไปลบสิบรูทสามเอ่อรูทสามตัวนี้นะลูกให้แทนค่าด้วย หนึ่งจุดเจ็ด ก็พออ่ะโดยประมาณนะครับต้องประมาณค่าไปจะได้คิดง่ายลูกสิบนะฮะไปคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ลูกเออนะฮะ จริงๆรูทสามนะลูกมีค่า หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะแต่ว่าครูอ้อมเอาแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ก็พอนะฮะคราวนี้หนูก็เอาสิบนี่ไปคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ได้เท่าไหร่ลูกอ่าก็คือสิบเจ็ดถูกไหมฮะ อ่าโอเคนะลูกประมาณนี้ อ่าคราวนี้นะลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบแปดลบเจ็ดนะลูกเหลือเท่าไหร่พูด สิบแปดลบเจ็ดยากจังเลยเหลือหนึ่งนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะมีค่าประมาณนะลูกอยู่ที่หนึ่งนั่นเองนะฮะอ่าครูอ้อมใช้ค่าประมาณตัวนี้แล้วกันนะครับจะได้คิดง่ายๆลูกนะครับโอเค ลอกการหา อาร์ วาย ลงไปครับ โอเคนะครับคิดว่าคงลอกเสร็จเรียบร้อยนะลูกคราวนี้ครูอ้อมก็จะกลับขึ้นไปข้างบนนะลูกมาดูข้างบนกันอ่าตรงนี้นะครับเอ่อตอนนี้นะลูกเราได้ อาร์ เอ็กซ์ เป็นเก้านะครับแล้วก็ อาร์ วาย เป็นหนึ่งนะลูกอ่ะเขียนระบุไว้นิดนึงนะครับ ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนที่สามลูกคราวนี้ เอ่อได้หนึ่งเนาะตรงนี้เออนะครูอ้อมก็ลืมทันทีเลยไม่ลืมง่ายนะฮะโอเคลูกได้ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ วาย เสร็จต่อไปเราก็สามารถหา R ซึ่งโจทย์ถามได้แล้วนะครับโดยอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสลูกอ่ะแทนค่าลงไปข้างบนนะลูกเอ่อ R ยกกำลังสองนะฮะ R ยกกำลังสองลูกเขียนทฤษฎีก่อนละกันเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกกับ อาร์ วาย นะฮะยกกำลังสองลูกอ่ะแทนค่าลงไปเลยก็ได้ อาร์ เอ็กซ์ นะฮะวันนี้เป็นเก้ายกกำลังสองคือแปดสิบหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะต่อไปบวกกับ อาร์ วาย นะฮะ อาร์ วาย คือเลขหนึ่งลูกยกกำลังสองก็ได้หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเบ็ดเสร็จได้อยู่ที่เท่าไหร่ลูกแปดสิบสองนะฮะต่อไปนะลูกเราอยากได้ค่า R ยกกำลังหนึ่งนะลูกวันนี้ตรงนี้เป็นค่า R ยกกำลังสองได้แปดสิบสองนะครับแต่เราต้องการหา R ยกกำลังหนึ่งหนูก็ถอดรูทที่สองของแปดสิบสองแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใส่หน่วยเรียบร้อยอ่าหน่วยจบนะครับนี่คือ R ที่โจทย์ต้องการมาโดยตลอดในวันนี้เป็นคำตอบของเราแล้วนะลูกอ่ะจดตรงนี้ลงไปนะครับ อ่าโอเคนะลูกคิดว่าคงจดเสร็จเรียบร้อยนะฮะได้คำตอบแล้วนะครับคิดว่าเราคงเข้าใจนะลูกสำหรับโจทย์แบบนี้ข้อนี้นะฮะวันนี้ที่ต้องมาอธิบายนะลูกก็เพราะมันเป็นแบบนี้แหละนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำให้เราดูนะครับจะได้ทำเป็นมันไม่เหมือนกับข้อแรกที่ครูอ้อมเฉลยไปเพราะนั้นเป็นการหาแค่ อาร์ เอ็กซ์ กับ อาร์ วาย ธรรมดาแต่ไม่ได้ต่อด้วยการหาเวกเตอร์ลัพธ์ของ อาร์ เอ็กซ์ และ อาร์ วาย นะครับอันนี้มันต่อลูกก็เลยจำเป็นจะต้องทำให้เราดูนะฮะอ่ะคราวนี้ต่อมานะลูกไปหน้ายี่สิบแปดนะฮะสำหรับหน้ายี่สิบแปดเนี่ยโจทย์ก็จะมีข้อเดียวนะครูอ้อมเว้นพื้นที่ไว้ให้เราเยอะเลยนะครับ ตัวนี้โจทย์คำถามก็เหมือนข้อสามนะลูกก็คือจงหาเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ย่อยนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะครับก็คงจะให้หนูเนี่ยนะฮะทำมาส่งครูอ้อมนั่นแหละนะคงนี้ครูอ้อมคงไม่ทำให้ดูนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครูอ้อมก็จะจบการบรรยายนะครับเอ่อเรื่องบทนำไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้จบแล้วนะลูกทุกหัวข้อของบทนำโอเคครบแล้วตามที่ครูอ้อมได้ให้เอกสารเราไปนะครับเพราะฉะนั้นครูอ้อมก็จะขอจบการบรรยายบทนำไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยววิดีโอหน้าหรือคลิปหน้าเราจะเจอกันเรื่องต่อไปนะฮะก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ